นี่ก็คือขั่วดูกหมูเนาะ ซี้นหมูหรือว่ากระดูกหมู ก่อนอื่นข้าพเจ้าจะคั่วก่อน คั่วแล้วก็เอาน้ำใส่ เพื่อว่าให้มันแน่น ให้ซี้นมันแห้ง เอ่อ เอาน้ำแล้วใส่ ใส่ไป ใส่ไป หลังจากนั้นก็เอาหมาก ถ้ามันฟดแล้วก็เอาหมากซูใส่ ซูใส่แล้วคน โกเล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  โกเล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  คนไปคนไป คนให้มันทั่ว คนไป จากนั้นเราก็เอาฝาปก ปกแล้วถ้ามันฟดปึ๊บแล้วเราก็เอาหน่อ เอ่อ เอาเห็ดเข็มใส่ ใส่ คนก่อน คนไปคนไปคนไป คนไป แล้วให้มันอยู่พื้น อืม จากนั้นก็ อ่า โอ้ ตาแซ่บเนาะ สุด มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม บัดนี้สุกแล้วก็เอาผักเทียมหรือว่าผักเอ่อหอมบัวหอมป้อมหอมเปรย์ใส่ ใส่เลย อืม ผักหอมใส่ แล้วก็ปรุง ใส่ โอ้ มาเด้อมาเด้อ กูเลยก็เลยซิมบัดนี้ โอ้ แซ่บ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 ผู้เดียวกินผู้เดียวแซ่บ